แต่เหรียญที่เด็ดอีกหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญนี้เป็นชุดหายากอยู่ใน
ครับ โอ้โฮ
อยู่ในเจนหายากเลย
ครับ
เอ่อเป็นเหรียญปิดตาพมการเนื้อเงินหน้ากากทองค
อืม โอ้โฮ
ำนะฮะ
ครบเลย
ด้านหลังเป็นเนื้อเงิน
ครับ
ด้านหน้าเป็นหน้ากากทองคำ
ครับ
แล้วเป็นหน้ากากปั๊ม
อืม
ทำในยุคนั้น
อืม
นะก็คืออันเนี้ยเท่าที่ทราบผมได้คุยกับคนที่รับมามอบ
อืม
สร้างแค่สามเหรียญ
โอ้โฮ
สร้างแค่สามเหรียญ
มีแค่สามเหรียญในโลก
อ่าใช่สามเหรียญคือตอนที่สร้างตอนนั้นผมเข้าใจว่าแกน่าจะทำพิเศษเพื่อหรือว่าทำลองดู
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่เอาดีกว่าเออก็เปลี่ยนเป็นทำเป็นทองคำไปเลยหรืออะไรประมาณนั้น
อืม อืม อืม
ทองคำนี่มีประมาณบวกลบยี่สิบสี่เหรียญนะ
ครับ
ประมาณนะแต่อย่างเงี้ยอันนี้มีสามเหรียญแล้วแล้วไปอยู่กับบ้านพลเอกเป็นทหารท่านหนึ่ง
สามเหรียญ อืม
แล้วผมก็ไปได้มาจากบ้านท่านสองเหรียญ
ครับ
อืมอยู่กับผมเหรียญหนึ่งอยู่กับเอ่อรุ่นพี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ที่เป็นเจ้าของหมู่บ้าน
อืม
นะฮะนั่นแหละอันนี้ก็คือหายากหายากหายาก
ครับ